มีตัวยังไงก็โดนประกอบชุดเท็กซัส แล้วก็สร้างจินตนาการเอาเลยครับ ชอบแบบไหนใต้น้ำบนน้ำผิวน้ำกระโดดมากระเด้งมาจัดไป ยังไงก็โดนครับถ้ามีตัว เพราะปลาเขาไม่เคยเจอเหยื่อ ในลักษณะแบบนี้ แล้วคนที่จะใช้เหยื่อลักษณะแบบนี้น้อยคนมาก แต่ก่อนนั้นมีพวกเด็กๆใช้ตามผมอยู่แต่ก็ ใจใจไม่นิ่งนะครับ <laughs> ความใจเย็นเขาไม่พอเขาก็เลยใช้พวกกบยางดีฝ่า เหยื่อพวกนี้ต้อง ใจต้องนิ่ง ต้องใจร่มๆเลยครับเพราะบางทีเราลากมาติดนู่นติดนี่ว่ากันไปครับติดไปทั่ว <laughs> ไม่ติดอย่างเดียวปลา สภาพหมายแบบนี้เราก็ลากมันไขว้มากับผักบุ้งเลยนะครับลากลุยมาเลย โอ้โหเล็กจัด <laughs> โอ้ มีหลายๆคนที่ไม่อยากใช้นะครับอย่างที่เห็นมันติดง่ายๆเวลาเราเราวัดพลาด เหยื่อเขาจะติดง่ายๆเลยนะครับติดหญ้าแบบง่ายๆเลย เนี่ยแล้วดูดิ <laughs> อะไรเนี่ย ไฟอ่ะ แบบไม่น่า อย่างเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นได้ กับ เหยื่องานแบบนี้นะครับ หลายๆคนก็เลยไม่อยากใช้ อยากกัดอยากกัดวิ่งออกมา เอามันขึ้นมาดู อุ้ยกัดอยู่ใกล้ๆนี่ ตัวเล็ก เอามันขึ้นมาดูหน้า กัดถึงฝั่งเลย เอามันขึ้นมาดูหน้า มันขึ้นมาดูหน้า เหยื่อ เหยื่อเขาแปะฝั่งแล้วกัดเลยอ่ะ อุปกรณ์ชุดเล็ก มันก็ยุ่งยากนิดนึง บางทีรุนแรงก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคันหัก คันหัก <laughs> ไม่รอดล็อก เจอเหยื่อแบบนี้ ให้เคี่ยวแค่ไหนก็โดน กัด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 ใกล้ๆ อ้าว อ้าว หลุดเหรอ <laughs> ตัวน่ะมี แต่พอจะการได้แต่ละตัวนะครับ ไซส์สองขีด อ้าว ไซส์ปลาเค็ม <laughs> ก็ยังดีนะครับ เอาไปปล่อยบ่อ ชอบมากจอนป๊อกกับ เหยื่อสลิมตัวเล็กๆแบบนี้ เจอกันไม่ค่อยได้อะ <laughs> ไม้เดียวอ่ะ แต่ตัวตัว สาย <laughs> สายป๊อกป๊อกสายปล่อยบ่อ ดูไซส์ <laughs> เห็นเล็กๆอย่างเงี้ย กัดไปกัดไปไม่มีคาบนะครับไม่มีการคาบวิ่ง เล็กๆเอาไปปล่อยบ่อครับ ไม่มีใหญ่กว่านี้จริงหรือ <laughs> มีนะครับ เขาว่าอยู่ในหญ้า ตียากมากโคตรยาก หมดหมดคลอง วิทน้ำอยู่ โดดอะโดด โดด <laughs> ปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่เลือกหน้านะครับ ว่าว่าหน้าไหนถึงจะโดด ธรรมชาติของเขาจริงๆแล้วเขาก็โดด โดดทุกหน้าครับ ไม่ว่าจะแล้งหนาวฝน ถ้าได้กินน้ำใหม่ เขาโดดแน่นอน ดูดิ <laughs> วิทน้ำอยู่โดดตั้งงั้น <laughs> จะขึ้นปลานะครับ จะขึ้นปลาบ่อนี้ ติดโควิดครับเลยจัดบุฟเฟ่ไม่ได้ <laughs> จบข่าว <laughs> ดูดิดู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  ดูตัวดูตัว วันนี้เจอแต่ไซส์อย่างนี้เล็กๆ มีตามมีตาม กอใต้น้ำมาก็ไม่กัดนะครับหมายนี้ เปลี่ยนจากผิวน้ำใต้น้ำมาเป็นยกนะครับ โดนโดน ว้าว <laughs> ใส่ได้เลยนะ รอเลยอ่ะ ทางสเตนผมหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ <laughs> ทางสเตนกลัวจัดหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ ไซส์ ได้อยู่นะครับ ครึ่งโล ครึ่งโลขึ้นครึ่งโลฝ่าๆ ตีตีผิวน้ำ ไม่กัดอ่ะไม่กัดไม่ใช่ปัญหาครับลงไปหาใต้น้ำลงไป ลงไปหาเขาที่พื้นเลย โดนครับ เหยื่อแบบนี้ เหยื่อ เท็กซัสที่ ผมชอบใช้ จริงๆแล้วผมว่าตกปลาผมชอบใช้เหยื่อ เนี่ยประกอบชุดเท็กซัสแบบเนี้ย เราเล่นได้หลากหลาย มันได้ตามจินตนาการของเรา อย่างที่เห็นครับ ปากให้ เต็มเต็ม